ธรรมสวัสดีจ้าสำหรับวันนี้ สีย้อม จีวรได้ส่งมาถึงแล้วเนาะ สั่งซื้อจาก ในห้างศิวสัมพันธ์โดยตรง ก็แพ็คละ200 บาทแพ็คหนึ่งก็มี1โหล ก็ตกประมาณเท่าไหร่ ก็กระป๋องละประมาณ20 กว่าบาทหรือเปล่า <laughs> ประมาณนี้นะแต่ถ้าเราไปซื้อปลีกก็จะกระป๋องละ30 บาท12 กระป๋องเป็นเท่าไหร่ก็คิดเอานะ เมื่อวานย้อมไม่เสร็จเพราะว่าสีหมด แต่สีวันนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วบริษัทแฟลตนำสีมาส่งให้พร้อมกับน้ำยากันสีตก ธรรมสวัสดีจ้าตอนนี้ก็หลวงน้าสมานกับหลวงน้ารังกำลังช่วยกัน นะย้อมผ้าอาบที่อยู่ในโครงการเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน9วัด ยกขึ้นมาให้ดูสีหน่อยหลวงน้าสมาน สาธุสาธุสาธุอันนี้จะเป็นสี ราชนิยมเนาะเป็นสีราชนิยมหรือสีราชทานราชทานก็เอาเข้มนิดนึงแต่ผ้าเนื่องจากว่าผ้าเปียกน้ำผ้าก็จะดูทึบแสงแล้วก็จะดูเข้มนิดนึงเมื่อนำขึ้นตากแห้งแล้วก็จะสีอ่อนกว่านี้นิดนึงนะ นี่ก็จะนำขั้นตอนการย้อมมาให้ญาติธรรมที่เป็นเจ้าภาพได้ร่วมอนุโมทนาขอดูเนื้อผ้าใกล้ๆหน่อย เนื้อผ้าลายราชวัตรลายเกล็ดเต่า เห็นไหมพอทอไปพอย้อมไปแล้วมันจะกลืนมันจะกลืนอันนั้นด้านในเอาด้านอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งเมื่อกี้ด้านใน อันนี้ด้านนอกด้านที่ห่มแล้วจะโชว์เห็นไหม มันก็จะกลมกลืน ไปกับการย้อมนะ ลายเกล็ดเต่าหรือลายราชวัตร